สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ NSB Review กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะเรามีไอเทมเด็ดสุดพิเศษอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือเก้าอี้ ergonomic รุ่น Justin ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ และในส่วนของพนักพิงศีรษะนะคะ เขาสามารถปรับขึ้นและปรับลงค่ะ และยังสามารถสปริงรองรับสรีระของศีรษะของทุกคนได้นะคะ ในเวลาที่เราทำงานมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วอยากจะพักศีรษะหรือว่าอยากจะพักต้นคอก็สามารถพิงลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยรองรับสรีระทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ สบายมากเลยค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าตัวเท้าแขนเนี่ยมีความสำคัญต่อการนั่งเป็นอย่างมากเลยนะคะ และเก้าอี้รุ่นนี้ค่ะรุ่น Justin ก็สามารถปรับระดับเท้าแขนได้ถึง 4 ระดับหรือเรียกกันว่า 4D ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นปรับลงค่ะ ปรับเลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังนะคะ และยังสามารถหมุนบิดได้ประมาณ 30 องศา และที่สำคัญค่ะ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ตัวเท้าแขนค่ะ เขาทำมาจากวัสดุ PU นะคะทำให้สามารถรองรับตัวท้องแขนได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวแผ่นของเขาเนี่ยจะมีความใหญ่มากค่ะทำให้ มีพื้นที่ในการรองรับส่วนของหลังเรานะคะ และอีกอย่างค่ะเขาเนี่ยยังสามารถสปริงได้ด้วยเวลาที่เราพิงลงไปนะคะ เขาก็จะรองรับแรงแล้วก็รองรับหลังเราค่ะทำให้เวลาเรานั่งพิงนะคะ รู้สึกสบายแล้วก็ไม่ทำให้เราปวดหลังเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับใครที่ตัวเล็กนะคะ อยากจะให้เบาะเนี่ยเลื่อนเข้าไปข้างหน้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กที่อยากเลื่อนเบาะเข้าไปข้างหน้า หรือว่าคนตัวใหญ่หรือว่าขายาวที่อยากจะดันเบาะเข้าไปข้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และฟังก์ชันเด็ดๆอย่างหนึ่งของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็คือระบบการล็อกพิงเอนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาสามารถล็อกได้แบบ multi-lock เลยค่ะ ระบบ multi-lock ก็คือเราสามารถล็อกการเอนของเขาเนี่ยได้ทุกองศาเลยค่ะ และสำหรับโต๊ะทำงานของท่านไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าโต๊ะทำงานเนี่ยสูงเกินไปเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับโช้คขึ้นได้ค่ะ หรือว่าโต๊ะทำงานท่านใดนะคะ ที่มีความเตี้ยกว่าความรู้สึกเนี่ยก็สามารถปรับโช้คลงได้ค่ะ โดยเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะใช้โช้คที่มีขนาด 7 นิ้วค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้ในสำนักงานทั่วไปค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ในส่วนของขาค่ะ เก้าอี้รุ่นนี้นะคะ รุ่น Justin ค่ะ ใช้เป็นขาอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งข้อดีของขาอลูมิเนียมเนี่ยก็คือ เวลาที่เราลากไปลากมานะคะ เขาจะมีเสียงที่ค่อนข้างเบาเลยค่ะทำให้ไม่ส่งเสียงรบกวนในสำนักงานค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวเก้าอี้ ergonomic รุ่น Justin ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อทาง Line Official ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถสแกน QR Code ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย